หนุ่มฮอตสถานะโสดเกรท วรินทรนะคะที่ถูกจับตามองในเรื่องของความสัมพันธ์กับสาวๆไม่เว้นแต่ละวันค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยทำเรือคู่จิ้นในตำนานแล่นอีกรอบนะคะเมื่อเจ้าตัวเนี่ยคอมเมนต์ใต้โพสต์ของสาวแมท ภีรนีย์แฟนๆก็แห่กันคอมเมนต์เชียร์ใหญ่เลยเพราะว่าโสดด้วยกันทั้งคู่ล่าสุดนะคะพี่เกรซเองตอบชัดเลยนะถึงเรื่องดังกล่าวบอกว่าคู่จิ้นเกรทแมทไม่มีอะไรเลยแค่คอมเมนต์แซวกันเฉยๆค่ะ
ไม่มีอะไรเลยก็เป็นคอมเมนต์แซวๆกันเป็นปกติกับแมท และแมทเป็นคนเปิดมาแรงด้วยนะ
เออ
เราก็ชวนไปเตะบอลเลยขำๆ
เออ
ใช่ใช่แต่ว่าแต่ว่าเอ่อดีใจที่เห็นเพื่อน strong แข็งแรง
ตกใจนึกว่าจะตอบว่าดีใจเห็นเพื่อนตก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ลุ้นคำถาม
ดีใจดีใจที่เห็นเห็นเพื่อนแบบว่ามี activity ที่เขาได้ทำแล้วเขามีความสุขเลย
เห็น feedback จากแฟนๆแล้วรู้สึกไงบ้างที่แบบเฮ้ยแบบคู่จิ้น return
พูดจริง เข้าได้เข้าไปอ่านเหมือนกันคิดถึงเหมือนกันคิดถึงในที่นี้คือแบบ
อืม
เราก็มานั่งคิดเออเราไม่ได้เล่นละครกับกับแมทมานานแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าที่ผ่านมาก็ได้ได้คุยได้ทักทายกันอยู่เรื่อยๆก็คิดถึงการเล่นละครกับแมทเหมือนกัน
กับแมท สักเรื่องไหมคะ
ถ้าถ้าเป็นไปได้ก็ดีเหมือนกันถ้าผมกับแมทก็แซวๆกันแบบนี้เป็นเรื่องปกติ
แต่คนก็เชียร์หนักไงเพราะทางนู้นก็เพิ่งโสดทางนี้ก็โสดมานาน
มีแมวแล้วตอนนี้
เออมีแมวแล้วมีเมียก็ได้ค่ะ
แต่มีมีแมวแต่ยังไม่มีเมีย
และตอนนี้คือพร้อมมีเมียยังถ้าแมวมันมีเยอะแล้ว
สองตัวเองยังไม่เยอะ
เออ
เออ
และมีเมียมาช่วยเลี้ยงแมวยัง
ยังยังไม่พร้อม ยังไม่มียังไม่มี
และอยากมีไหมอยากมีเมียไหม
มีพ่อแมวไม่มีแม่แมวอะ
ประเด็นแรงอีกแล้วมีดูแลดูแลแมวได้ด้วยด้วยตัวเองใช่ใช่
ตัวเองอ่า
แต่แต่แต่ยังยังยังไม่ยังไม่พร้อม
ส่วนเรื่องที่พระบอยบวชอยู่แล้วเกรซเจมจิพี่เป๊กนั้นเนี่ยก็จะไปเป็นเด็กวัดนะคะเจ้าตัวก็เผยว่าออกไปไม่ทันเวลาพระท่านก็เลยไม่ได้ทำหน้าที่เด็กวัดอย่างสมบูรณ์แบบค่ะ
คือไม่ได้ไม่ใช่ตื่นไม่ทันตื่นทันแต่แค่เดินไปตรงนั้นช้าไปแค่ไม่ถึงห้านาที
เออหลวงพี่ไปแล้ว
ท่านหลวงพี่ท่านออกไปแล้ว
เออ
แล้วก็แล้วคือเอ่อตรงนั้นเนี่ยวัดอยู่ระหว่างสยามพารากอนกับ
เซ็นทรัลเวิลด์
กับเซ็นทรัลเวิลด์ใช่ป่ะเราไม่ได้อยู่วัดนั้นมาก่อนปกติเราอยู่วัดบวรเราก็ไม่รู้
อ่า
route การเดินของท่าน
ดูกันเถอะ
ท่านน่ะได้ฝากยามไว้ว่า
ถ้าเพื่อนมา
ถ้าเกิดว่าเพื่อนมาให้เดินตามไปทางนี้
อ่า
ผมก็ไปถามยามยามเขาบอกว่าเมื่อกี้หลวงพี่ฝากไว้ว่าให้เดินไปทางนี้ไอเราก็เดินไปพี่คือนึกออกป่ะว่าถนนหลังเซ็นทรัลเวิลด์มันไม่ใช่ใกล้ๆไง
เออ
ก่อนจะเดินไปถึงถนนน่ะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าหลวงพี่อ่ะพอหลวงพี่ท่านเดินมาตรงนี้ท่านเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา คือท่านบอกข้อมูลน้อยมาก
ใจเย็นเขาเป็นพระนะเขาเป็นพระนะใจเย็นนะ
ถ้าท่านบอกว่า ใจเย็นอยู่ใจเย็นอยู่
เออ
ไม่คือถ้าท่านถ้าท่านบอกว่าอ่าเดินไปข้าวมันไก่นู่นนี่นั่น
อ่าหรือว่าเดินเป็นสี่เหลี่ยม
ปาดไปบิ๊กซงบิ๊กซีอะไรอย่างนี้เราก็จะพอเดาทางได้สุดท้ายเรากับเป๊กกับเจมก็ใช้ความพยายามนะก็ให้รถตู้มาเลย เจมเรียกรถตู้มาเรา
วนหา
เราวนหาท่านเลยเผื่อเจอท่านปุ๊บเราจะได้เดินต่อท้ายท่านสุดท้าย วนไปรอบหนึ่งแล้วไม่เจอก็เลยกลับมารอท่านที่ประตู
กลับมารอประตู
แต่ว่าผมอ่ะคุยกับอเล็กธีรเดชไว้ว่า เดี๋ยวจะไปอีก ก่อนที่ท่านจะสึกครับจะไปจะไปเขาที่จะไปดักรอท่านเลย
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆอีกมากมายค่ะ และถ้าคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ